ครับหนึ่งสองสามไป ไหวไหมไหวไหม
สู้ค่ะพี่
อย่ายิ้มด้วยพี่ที่วายให้พี่แค่ตายได้กลุ่มไหม
ได้เป็นไงเป็นไง
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ให้พี่บาสแข่งรถกับสาวนะครับผม
พี่ต้องวอร์มก่อนนะน้องๆนะ
<laughs> คิดว่าจะไหวไหมพี่บาส
โอ้ยสบายโอ้ย
เอ้ยแกอาติดแกอาติดเบิ้ลนี่เบิ้ลนี่
แรง
เบิ้ลยัง เบิ้ลยางโชว์ดิ
Wow.
มันแรงเกินไปเปล่าเนี่ย
อ่านะครับอันนี้คือนางแบบของเรานะวันนี้ น้องออมนะครับ
Nice.
จะมาขับ PCX แข่งกับ เค อาร์ นะครับผมอันนี้พี่บาสเรา
Wow.
พี่ไม่แพ้แน่นอนครับน้องๆไม่แพ้แน่นอน
ก็พร้อมแล้ว คิดว่าจะแพ้ไหมพี่บาสวันนี้ น้องล่ะ เนี่ย ไม่แพ้ไม่แพ้เออ KR PCX พอแล้วไอ้กูเอาเนี่ย
ได้เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง เราขู่ไว้ก่อนนะ
ส่วน เค อาร์ นี่เราทำหมกมานะครับส่วนอันนี้ก็หมกเหมือนกันนะครับผม
หมกทั้งคู่นะ
หมกทั้งคู่นะครับเราทำมาโคตรดีเลย
แล้วสตาร์ทดูสิ
เอ
เออ อ่ะสตาร์ทแล้วนะครับผม
แรง
ดับรถก่อน
นี่เปล่าอันนี้เปล่า
ดับรถก่อน นะเลื่อนมานิดนึงมันอยู่ตรงนี้มันจะได้ตรงกัน อ่าวันนี้กฎกติกาของเราคือใครแพ้นะครับผมมีการเดิมพันว่า เสียตังค์ห้าร้อย
โอ้ไม่แพ้แน่นอน
แล้วก็ต้องใส่ชุดไดโนเสาร์นะครับผมเพื่อเป็นการประจานตัวเองนะ
โอ้โห
ไหวไหมไหวไหม
สู้ค่ะพี่
นี่หัวหน้าเราไม่ธรรมดานะนี่
อย่ายิ้มด้วยพี่ที่วายให้พี่แค่ตายได้กลุ่มไหม
โอ้ยิ้มคนน่ารักเลยอันอันอันนี้ล่ะสู้ไหมเนี่ย
ไปเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้แบบ โอ้ยผมขาดลอย
ไม่มีอ่อยใช่ไหมพี่บัส
ไม่อ่อยไม่อ่อย
ไม่อ่อยเลยใช่ไหมโอ้อันนี้ผู้หญิงนะนี่มีอ่อยให้ไหมนี่
เออไม่อ่อยไม่อ่อย
วันนี้เราจะถ่าย สามรอบนะครับผมเราจะแข่งกันอยู่สามรอบนะนี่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 เป็นถนนที่เราจะแข่งกันนะ ตรงนี้เป็นถนนปิดนะทุกคน
ต้นไม้ตัวนั้นต้นมันต้นนั้น
ไม่มีบ้านคนนะครับตรงนี้มันจะเป็นถนนปิด
ขาวๆน่ะเหรอ
อ่ะ อ่ะพร้อมเอารถมาตรงกับเส้นนี้เลยครับ ทุกคนเข้าสนามนี่แน่
สตาร์ทเลย
แล้วเราก็จะมีการสลับรันกันนะครับว่าให้พี่บาสมาอยู่ด้านซ้ายทีนี้ก็ให้น้องเขามาอยู่อ่ารอบแรก พร้อม
เบิ้ลดิ นั่น
เออเราต้องมีเบิ้ลบ้างเอา นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ปิดไฟปิดไฟ
น้องออมเรา อ่ะหัวหน้าพร้อมแล้วนะครับผม
แล้วเบิ้ลดิกำเบรกไว้แล้วเบิ้ล
พี่บัสสตาร์ทรถ
กำเบรกไว้แล้วเบิ้ล โอ้
แล้วทีนี้กลับมาพี่ก็จะถามว่าใครชนะครับหนึ่งสองสามไป มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้น้องออมมาแล้วครับผม <laughs> พี่บัสตามหลังนะ <laughs> โอ้ยอ่อนจัดเลยว่ะเฮ้ยเก่งจังเลยไม่ธรรมดานะครับผม เกียร์เราเป็นไงบัส
โอ้ยรถวูบรถวูบ
รถวู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปไปไปไล่น้ำมันใหม่ก่อน โอ้น้องออมชนะนะครับรอบแรกวู้ทุกคน มารอบที่สองรอบแรกน้องออมชนะไปนะครับเราจะสลับฝั่งกัน ให้น้องออมอยู่ข้างขวา เออ
เราอ่ะ
พอได้ไหมอันนี้เป็นรันที่สองนะครับผมถ้าพี่บาสแพ้ รอบนี้พี่บาสแพ้เลยนะครับผม
เราสุดคันเร่งไปเลย
สามในสามในสองนะครับผมอันนี้รอบที่สองนะรอบแรกน้องเขาชนะไป พร้อมนะ
ไปมาไป
หนึ่งสองสามไป เอารอบนี้เป็นไงบ้างพี่บาสใครใครชนะเนี่ยโอ้โห
เราชนะดิครับ ชนะดิ
จี อาร์ เรามาว่ะ
รถมันแรง
มาว่ะ เอาเหลืออีกรันหนึ่งเหลืออีกรอบสุดท้ายนะครับผม มามาเข้าล็อก คราวคราวนี้น้องอยู่ด้านซ้ายนะ มา เดี๋ยวพี่บาสเราจะสลับมาอยู่ด้านขวา ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะครับ ทั้งสองคันเลย พี่บาสอ่อยให้ผู้หญิงหรือเปล่ารอบแรกเนี่ย ผมว่าพี่บาสต้องอ่อยให้แน่นอนเลย เพราะว่าน้องเขาน่ารัก
ไม่พี่ไม่อ่อยเรารอบนี้
อ่ะรอบสุดท้ายนะครับผม ครั้งแรก พี่บาสแพ้ครั้งที่สองพี่บาสชนะก็เสมอกัน อันนี้จะเป็นรอบตัดสินนะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะพี่
นี่แน่มา เอาจริงนะเอาจริงนะไม่ไม่มีอ่อยแล้วนะครั้งนี้นะ
บิดไปเลย มา
อ่ะพี่บาสพร้อม ใครแพ้เสียห้าร้อยแล้วก็ใส่ชุดไดโนเสาร์นะ อ่ะพร้อม รถอ่ะพร้อม พร้อมนะพร้อมหนึ่งสองสามไป รอบนี้ใครชนะเนี่ย
หนูชนะค่ะ
<laughs> ไอ้บาสไอ้บาสมึงฮ่า ไอ้บาสไอ้บาสแพ้ ไอ้บาสแพ้ขับเฮียไงวะเฮียแพ้ PCX เออ
ขายครับไปซื้อคันใหม่กันเถอะ
ไปทำยังไงถึงให้แพ้ครับพี่บัสเนี่ย
โอ้ยปล่อยให้
<laughs> เออเห็นน้องเขาน่ารักหน่อยก็ไม่ได้
รถรถคันนี้มันแรงไง
นี่ไม่ธรรมดานะครับผม อ้าวแพ้ก็ว่าไปตามแพ้นะครับผม กฎคือพี่บาสจะต้องใส่ชุดไดโนเสาร์นะครับอ่ะพี่บาสจะมาใส่ชุดไดโนเสาร์นะครับพี่บาสแพ้นะครับโอ้โห หัวหน้าเราชนะนะครับวู้ นี่ไม่ธรรมดา
เอออยากเห็นชุดไดโนเสาร์จังเลย
มาดูมัน <laughs> มันก็ มันกำลังเป่าลมอยู่ ทุกคนพี่บาสกำลังเป่าลมอยู่นะครับไดโนเสาร์ เป็นอะไร
อะไรวะเนี่ย
ไดโนเสาร์เข้าเข้าไปทำอะไรในรถอ่ะ คนแพ้ คนแพ้ครับก็จะประมาณนี้
ร้องไห้หรือเปล่าคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มึงมาซุกอะไรอยู่ในรถเนี่ย
ชาร์จพลังไดโนเสาร์อยู่
ชาร์จพลังไดโนเสาร์ คนแพ้ของเรา นี่แน่พี่บาสเรา ไป ไปรับผิดชอบตัวเองเลยคนแพ้
เฮ้ยไดโนเสาร์กูแล้วไม่ถึง
พี่บาสเราแพ้ จะต้องได้ขี่ เค อาร์ โชว์นะครับ ใส่ชุดไดโนเสาร์ขี่ สภาพคนแพ้ สภาพคนแพ้เฮ้ยเฮ้ยอย่างเหมือนอ่ะเฮ้ยได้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  มาว่ะ เห็นทางไหม คนแพ้นี่ครับคนแพ้เราเราต้องใส่ชุดไดโนเสาร์ขี่ เค อาร์ รอบนี้นะครับวนรอบนี้รอบ PCX เลยมึงอ่ะ
เฮ้ยมันขี่ได้ไหม
ได้
กูเนี่ยได้หรือเปล่า
นี่เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไดโนเสาร์
เฮ้ยทางอยู่ไหนทาง
เดี๋ยวหมอ
เฮ้ยมองไม่เห็นทางเลย
ไป เออเออเออขับไปแล้วครับพี่บ้านเราไปแล้วครับ เออเสาหัก เอ้ยเอ้ยเข้ามาแล้ว พี่บ้านเข้ามา ทางนี้นนท์อยู่นี่ พี่บัส พี่บัสขี่เกียร์เข้าป่าไปแล้วครับเอาไปแล้วครับคนแพ้เรา ไดโนเสาร์นมเอ่อลมลมหมดนะครับผม ได ไดโนเสาร์เริ่มแห้งแล้วว่ะ
มันต้องขึ้นตรง
เอ้ยสะใจไว้สะใจไว้วันนี้ ไดโนเสาร์แพ้นะครับผม สมหน้ามันขี่ยังไงให้ เค อาร์ แพ้ เอาตายแล้วไดโนเสาร์ ไอเราก็ชนะเนาะ นี่ครับคนแพ้สภาพคนแพ้ ใส่ชุดไดโนเสาร์อ่ะขอสัมภาษณ์นะครับเป็นยังไงบ้าง คนแพ้ เยี่ยมไปเลยเออ
เยี่ยมไปเลย
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะให้พี่บาส แข่งกับใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวหาเด็กมาให้พี่บาสก่อน
กูว่ามึงเตรียม power bank ด้วยนะ
อืม
ได้ไม่ลำบาก
คนแพ้ไดโนเสาร์จะกินผู้หญิงแล้วทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย ไดโนเสาร์เหิน ไดโนเสาร์เหิน แพ้
แต่เราผ่านหรือเปล่าเนี่ย
แพ้ แพ้แล้วผ่านแพ้แล้วผ่านพี่บาสเรา
เรากัดหัวเลย
อ่ะเราก็ได้ไปถ่ายให้ดูแล้วนะทุกคนระหว่าง เค อาร์ กับ PCX แข่งกันนะครับสรุปพี่บาสเป็นคนแพ้นะครับผม <laughs> อันนี้น้องหัวหน้าเป็นคนชนะนะครับผมนี่ครับคนสวยของเรานี่ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกเดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกนะครับส่วนคลิปต่อไปทุกคนอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพวกเราจะจัดให้ตามคำขอเลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนทีมงานวันนายบ๊ายบายพี่บาสไปดิ ยีได้เอ้ยเอ้ย